กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ในคราวที่แล้วนั้นผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการจินตนาการว่าถ้ากองทัพเรือไทยของเรานั้นมีเรือประเภท multirole หรือว่าเป็นเรือรบแบบหลายบทบาทได้นี่ก็น่าจะดี โดยที่มีพื้นฐานมาจากว่ากองทัพเรือสิงคโปร์นะครับได้รับเรือ multirole ลำใหม่เป็นเรือแบบหลายบทบาทนะครับในชื่อชั้นว่าเรือ Victory โดยที่เรือลำเดิมเป็นเรือคอร์เวตขนาดเล็กประมาณ สี่ร้อย กว่าตัน แต่ว่าได้พัฒนาขึ้นมาเป็นเรือ multirole ขนาดถึง แปดพัน ตันเศษ โดยที่ในคลิปก่อนนั้นผมก็ยังไม่ได้พูดถึงสมรรถนะหรือว่าความสามารถในการปฏิบัติงานของเรือชั้น Victory ลำใหม่นี้แต่อย่างใดนะครับ วันนี้ก็เลยจะนำเรื่องราวของเรือชั้น Victory ลำใหม่นี้มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ตัวเรือมีความยาวทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร กว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตร ระวางขับน้ำประมาณ แปดพัน ถึง แปดพันสี่ร้อย ตัน ความเร็วปฏิบัติการ ยี่สิบสอง นอต ความเร็วสูงสุด ยี่สิบแปด นอต ระยะปฏิบัติการสูงสุดประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ไมล์ทะเล สามารถปฏิบัติการในทะเลที่มีคลื่นลมสูงสุดระดับ Sea Stage หก ลูกเรือประมาณ หนึ่งร้อย นาย ต่อโดยบริษัท เอส ที Engineering จำกัดประเทศสิงคโปร์ เริ่มต่อเมื่อประมาณเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้เวลาในการต่อประมาณ สาม ปี อาวุธประจำเรือมีปืน Leonardo ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร แบบ stealth วัตถุประสงค์หลักจริงๆแล้วไม่ได้ใช้ในการยิงชายฝั่งหรือว่ายิงเรือนะครับ แต่ว่าใช้เป็นปืนยิงเพื่อป้องกันภัยระยะประชิด โดยใช้กระสุนแบบเฉียดระเบิด ซึ่งที่ตัวกระสุนจะเป็นระบบทำงานอัจฉริยะ หมายความว่าเมื่อยิงเข้าไปใกล้วัตถุในระยะที่ตั้งไว้หัวกระสุนก็จะระเบิดเพื่อทำลายเป้าหมายนั้น ติดตั้งท่อยิงแนวดิ่ง วี แอล เอส Vertical Launch Cell สำหรับยิงขีปนาวุธในแนวดิ่ง ซึ่งบนเรือนี้ใช้ขีปนาวุธแบบ Blue Spear ซึ่งเป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างอิสราเอลและสิงคโปร์ มีพิสัยการยิงไกลสูงสุดถึง สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร เป็นขีปนาวุธระบบความเร็วต่ำกว่าเสียง ค้นหาเป้าหมายด้วยเรดาร์ Active มีระบบป้องกันการต่อต้านและรบกวน จี พี เอส ในการนำทาง มีเปลือกครอบตัวจรวดที่แข็งแรงและทนทานเพื่อความอยู่รอดจากกระสุนของระบบป้องกันภัยระยะประชิด ซี ไอ ดับเบิลยู เอส เรือในชั้น Victory นี้ใช้สำหรับเป็นยานแม่สำหรับการปฏิบัติการของ ยู เอ วี ยู เอส วี และยาน เอ ยู วี โดยที่ ยู เอ วี นะครับหรือว่าอากาศยานไร้คนขับนั้นก็น่าจะเป็น ยู เอ วี ลักษณะแบบขึ้นลงทางดิ่ง เพราะว่าด้านหลังของตัวเรือนั้นมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ที่จะใช้ในการขึ้นลงของ ยู เอ วี ได้ ในส่วนของ ยู เอส วี Unmanned Surface Vehicle หรือว่ายานผิวน้ำไร้คนขับนะครับมีด้วยกัน สอง ขนาด ซึ่งขนาดเล็กเนี่ยเป็นแบบที่สิงคโปร์ได้พัฒนาขึ้นเอง ชื่อในรุ่นว่า Venus สิบหก มีความยาวประมาณ เก้า เมตร ระวางขับน้ำ สี่ ตัน มีความเร็วถึง ห้าสิบ นอต ขับเคลื่อนด้วยระบบดีเซล และก็ water jet ติดตั้งปืนกลระบบอัตโนมัติขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร การใช้งานก็เพื่อการลาดตระเวนระยะไกล แล้วก็ป้องกันและสกัดกั้นยานผิวน้ำของฝ่ายข้าศึก ยู เอส วี ขนาดใหญ่ขึ้นมาเป็นรุ่น MARSEC ย่อมาจาก Maritime Security มีความยาวประมาณ สิบหกจุดห้า เมตร กว้าง ห้า เมตร ระวางขับน้ำประมาณ ยี่สิบห้า ตัน ทำความเร็วได้ ยี่สิบ ห้าถึงสามสิบห้า นอต ปฏิบัติการต่อเนื่องได้เป็นเวลาประมาณ สามสิบหก ชั่วโมง ต่อมาในส่วนของ เอ ยู วี Autonomous Underwater Vehicle ยานใต้น้ำไร้คนขับอัตโนมัติ โดยยานในรุ่น Remus หนึ่งร้อย มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร สามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้เป็นเวลา ยี่สิบ ชั่วโมง มีน้ำหนักตัวยานไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม ภารกิจหลักก็คือการสำรวจพื้นทะเล ทำแผนที่ด้านโซน่าความละเอียดสูง side scan งานค้นหาและก็ระบุตำแหน่งวัตถุใต้น้ำ รุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาก็คือ Remus สามร้อย และ Remus หกร้อย มีความยาวประมาณ สามถึงหก เมตรตามลำดับ เวลาปฏิบัติการต่อเนื่องประมาณ สามสิบหกถึงหกสิบ ชั่วโมง ภายในตัวยานรองรับโซน่าความละเอียดสูงแบบ side scan และแบบ Sub Bottom Profiler มีชุดนำทาง ไอ เอ็น เอส และ ดี วี แอล ระบบสื่อสารสำหรับภารกิจ เอ็ม ซี เอ็ม หมายถึงการปฏิบัติการป้องกันและต่อต้านทุ่นระเบิดทางเรือ โดยการตรวจจับค้นหาทุ่นระเบิดในทะเล ระบุจำแนกว่าวัตถุที่ตรวจพบนั้นเป็นทุ่นระเบิดหรือวัตถุอื่น รวมถึงการทำลายกำจัดทำให้ทุ่นระเบิดนั้นหมดสภาพการทำงาน ด้วยการประสานการปฏิบัติงานระหว่าง เอ ยู วี และ ยู เอส วี โดยการควบคุมจากยานแม่ เป็นการลดอันตรายจากการที่ต้องใช้คนในการตรวจค้นหาและทำลายทุ่นระเบิด จะเห็นว่าเรือ Multirole นี้นะครับมีคุณสมบัติที่หลากหลายทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ แล้วก็ยังมีคุณสมบัติในการที่จะป้องกันการแทรกซึมของเรือดำน้ำและอื่นๆได้อีกด้วย ทีนี้ต่อไปนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ ผมมองว่ารูปแบบการคุกคามทางทะเลแล้วก็การป้องกันทางทะเลเนี่ยต่อไปมันจะต้องเปลี่ยนไปครับ เพราะว่ารูปแบบของอาวุธหรือว่าภัยคุกคามมันจะเปลี่ยนบทบาทไป จากเดิมที่สมัยก่อนนั้นใช้เรือแล้วก็ใช้ปืนเรือยิงกันนะครับ ก็เริ่มเป็นขีปนาวุธ ปัจจุบันนี้ขีปนาวุธก็มีระยะยิงที่ไกลขึ้น นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีโดรน ยานผิวน้ำไร้คนขับ แล้วก็ยานใต้น้ำไร้คนขับ ซึ่งจะเป็นภัยคุกคามสำหรับเรือขนาดใหญ่ได้ ผมก็เลยมาคิดเอาเองว่าถ้าเราจะเปลี่ยนรูปแบบการป้องกันของเรานะครับมาเป็นการใช้เรือแบบ multirole เป็นยุทธศาสตร์ทางเชิงรับให้แน่นหนามากขึ้น โดยใช้งบประมาณที่ไม่สูงมากนัก ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราทำเรือ multirole ขึ้นมาสักลำหนึ่ง ซึ่งสามารถปล่อยยานและควบคุมยานผิวน้ำไร้คนขับ และยานใต้น้ำไร้คนขับ แบบอัตโนมัติในระยะไกลได้ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตรจากยานแม่ คล้ายๆกับ ยู เอ วี นะครับ ซึ่งระยะปฏิบัติการก็ประมาณนี้แหละ แล้วใช้ยานพวกนี้นะครับในการค้นหาแล้วก็ทำลายเรือข้าศึกในรูปแบบคามิกาเซ่ไปเลยอานุภาพการทำลายอาจจะไม่ได้สูงถึงขนาดว่าให้เรือฝ่ายตรงข้ามจมนะครับ แต่ก็สร้างความเสียหายให้ได้ในเบื้องต้น หันมามองความเป็นไปได้ในเรื่องการที่จะสร้างยานดำน้ำไร้คนขับขึ้นมานี่ กองทัพเรือเราก็เคยสร้างยานดำน้ำไร้คนขับขึ้นมาใช้แล้ว สามลำด้วยกัน ในชื่อว่าไกลทองมิชุดา และสุดสาคร ถึงแม้ว่าจะเป็นยานที่มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ดำน้ำได้ไม่ลึกมากนักประมาณ ห้าสิบ เมตร ใช้ในการฝึกการตรวจจับและค้นหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือ โดยใช้ยานดำน้ำทั้งสามนี้เป็นเป้าในการค้นหา แสดงให้เห็นว่าองค์ความรู้ของเรานั้นนะครับมีอยู่แล้ว แล้วก็การนำพัฒนาต่อยอดนี่ก็ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ยากอะไร และในเมื่อเราสามารถที่จะทำโดรนหรือว่า ยู เอ วี ได้ ทำยานใต้น้ำไร้คนขับ หรือ เอ ยู เอ ได้ แล้วทำไม ยู เอส วี ยานผิวน้ำไร้คนขับนะครับ เราจะไม่สามารถทำได้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร เพียงแต่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเอง ก็วันนี้นะครับก็ได้นำสมรรถนะของเรือ Multirole ลำใหม่ของสิงคโปร์มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาถึงจุดนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ